ดูเลยกัน โอ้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 วันนี้เราจะมาเล่นคริสต์มาส obby กันโอ้โอ้โอ้ไปกันเลยโอ้ยไม่ได้เติม Robux เลยโอเคจะ checkpoint โอ้โอ้โอ้กึ่งกระโดดไปครับเฮ้ยกระโดดไปสิครับโอเค กระโดดไปสิครับอ่ากระโดดเลยครับเอาเข้าสู่วันคริสต์มาสนะเราจะได้ของขวัญที่ดีๆนะแต่ค่ะแต่แต่ถ้าเรากว้าก้าวไม่สำเร็จนะเราก็อาจจะตกตายได้เราอาจจะอดได้ของขวัญจากคริสเออนะอดได้ของขวัญจากซานตาคลอสนะโอ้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 โอเคไปตัวนี้โอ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 เค สีเขียวคือวันคริสต์มาสนะเอ้ยไม่สีแดงดีกว่าคือวันคริสต์มาสสีเขียวมันดูแปลกๆนะมันดูเหมือนโอ้โอ้โอ้ไม่เมเนตเกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวอ่ะโอ้ไม่ใช่เหรออะไรวะเนี่ยโอ้โอ้แล้วโอ้มันหลอกแล้วอ๋ออันนี้คือบันไดแห่งไปหาสัตว์อันนี้คือบันไดแห่งเออบันไดแห่งซานตาคลอสอ้าวนี่เป็นอะไรวะเนี่ยไม่เอาไม่เอาเอ้ยทุกชีวิตมีสำทุกชีวิตมีเออทุกชีวิตเกิดใหม่ได้อ้าวเอาค้างค้างเอาเอาเอาเออแล้วทำไมเราต้องขี่รถไปด้วยวะแล้วทั้งที่เราก็เดินได้ไม่ตายเลยไม่ตายเลยเลย โอ้โอ้ไปเลย checkpoint สนสนุกสนานของวันคริสต์มาสโอ้โห speedrun เลย โอ้โอ้อันนี้ที่ไหนอีกนี่โอ้โอ้โอ้ไปกันไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้กระโดดเอ้าไม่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 จริงๆโอ้โอ้อีกกี่แทอีกอีกกี่วินาทีเนี่ยถึงจะไปหาซานตาคลอสได้อ้าอดเอ้ย